อ่ะไปต่อนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ proficiency level ให้เขียนให้ดี ปัญหาที่เจอกับหลาย ๆ องค์กรคือเขียน proficiency level แบบไม่รู้จริง ๆ ว่าตัวเองต้องการให้ให้พนักงานทำได้เพียงไหนแน่ ๆ ในแต่ละระดับ skill นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวท่านจะชัดเจนขึ้นเองนะฮะ พอเราไปต่อนะฮะ อ่ะ สมมุติตรงนี้โอเคนะ ตัดตรงนี้ทิ้งนะ ไปดูตรงนี้นะ เราชอบใช้กันอย่างเลยแหละ skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า ร้อยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ตัดทิ้งไปเลยตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหตุผลเพราะมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แน่ๆ คำว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆมันคือ quarter มีทักษะในเรื่องนั้นเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มี มีแต่ว่ามีทักษะเรื่องนั้นในระดับหนึ่ง หนึ่ง quarter คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทักษะระดับสองคือ สอง quarter คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ที่จะใส่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับ เหตุผลเพราะมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์แน่ๆ อ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าใส่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ไปแบบนี้ แปลว่าต้องมี skill เรื่องนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ คำถาม คำถาม เขามี skill เรื่องนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาสอนยังไม่ได้ จะได้ skill ระดับสี่ไหม ก็ไม่ได้ไง ดังนั้นเอาใหม่นะ เขามี skill เรื่องนั้นน่ะ คิดแล้วคิดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาสอนได้อะ จะได้ skill ระดับสามไหม ก็ไม่น่านะ มันต้องเป็นสี่แล้วถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าจะทำอันตรภาคชั้น เช่น ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็ตลกนะ เขาไม่ทำกันหรอก เขาไม่ทำกันหรอก ดังนั้นตัดเปอร์เซ็นต์ทิ้งให้หมดนะครับ ไม่ต้องเอา เอา คิว หนึ่ง หรือ แอล หนึ่ง level หนึ่ง คิว สอง หรือ แอล สอง level สอง คิว สาม หรือ แอล สาม level สาม ไปเลยนะครับ มันจะ มันจะเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์มาจากยังไงก็ช่างเถอะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่การวัดเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้ exactly นะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย เอาจริงๆ ท่านจะประเมินทักษะของพนักงานออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยขนาดนั้นเหรอ ผมยังไม่เห็นเลยนะ ผมยังไม่เห็นเลยนะ ผมเห็นแค่ว่าพอเราประเมินทักษะเขาใช่ไหมครับ เราดูตามตัวชี้วัดว่าเขาทำตามนั้นมากน้อยแค่ไหน ท่านแค่ตัดสินใจว่าได้หรือไม่ได้ ผ่านไม่ผ่าน แค่นั้นเอง เพราะ skill มันบล็อกไว้อยู่แล้ว ไม่ประเมินระดับหนึ่งก็ระดับสองระดับสามระดับสี่มันบล็อกไว้อยู่แล้วแค่นี้ ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าต้องการเอาผลการทดสอบ นะครับ skill อันเนี้ย skill A B C เนี่ยจะมีทักษะระดับสามเนี่ยต้องมีผลการทดสอบ X Y Z ให้ได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้เป็นเรื่องของการทดสอบนะ ไม่ใช่เรื่อง skill แน่แน่แท้นะ อันนี้เป็นเรื่องของการทดสอบ เพื่อมาดูว่าจะได้ skill ที่ระดับไหนหรือไม่ โอเคไหมครับ อ่ะดังนั้น อันเนี้ย นะครับ skill ทิ้งไปเลย อ่ะสิ่งหนึ่งที่องค์กรจะต้องทำก่อนคือแบบนี้นี่ proficiency level ทำบนกระดาษไว้เลย นะครับ ทำบนกระดาษแบบนี้เพื่อไปขออนุมัติผู้บริหาร นะครับหรือทำในแบบฟอร์มเปล่าของ Skill Matrix แบบนี้ นะครับโดยมาเขียนตรงนี้ไปขออนุมัติผู้บริหารก็ได้แต่ ท่านต้อง เคลียร์ว่าแต่ละระดับ ทำอะไรได้เพียงไหน จะต้องทำได้เพียงไหน ย้ำผมไม่ได้บอกว่าทำอะไรนะ หมายว่าทำได้เพียงไหนทำอะไรทำงานตามทักษะนั้นๆแหละ ได้เพียงไหน โอเคนะฮะ อ่ะ skill ระดับหนึ่ง ถ้าคุณมี skill ระดับหนึ่งแปลว่า สำหรับองค์กรนี้นะคุณยังไม่ผ่าน โอ เจ ที อาจจะอยู่ระหว่างการอบรมอะแต่ยังไม่ผ่านหรือผ่าน โอ เจ ที แล้วแต่ยัง ยัง ยังไม่สามารถทำงานด้วยตนเองได้ ต้องทำงานโดยมีการติดตามใกล้ชิดจากหัวหน้า ถ้าคุณเป็นแบบนี้แปลว่า skill ระดับหนึ่ง skill ไหน skill ใดก็ได้ skill ใดก็ได้เช่น skill การซ่อมบำรุงเครื่องจักรงั้นก็แปลว่าคุณยังไม่ผ่านการ โอ เจ ที เรื่องการซ่อมบำรุงเครื่องจักร หรือผ่าน โอ เจ ที เรื่องการซ่อมบำรุงเครื่องจักรแล้วแต่ยังไม่สามารถซ่อมบำรุงเครื่องจักรได้ด้วยตนเองหัวหน้าต้องตามดูใกล้ชิดถ้าเป็นแบบนี้แปลว่ามี skill ระดับหนึ่ง โอเคไหมครับ แต่ skill matrix เนี่ยมันจะไล่ระดับนะฮะ จะไล่ระดับสองมันต้องผ่านระดับหนึ่งมาก่อน จะได้ระดับสามต้องผ่านระดับสองมาก่อนจะได้ระดับสี่ต้องผ่านระดับสามมาก่อนมันจะไล่ระดับแบบนี้ นะครับ พอเป็นระดับสองเนี่ยหมายความว่า รู้แหละวิธีการปฏิบัติงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆน่ะ มันคืออะไรทำงานด้วยตัวเองได้บ้าง ยังไม่สามารถปล่อยให้ทำงานได้ตามลำพัง ถ้าเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะดีกว่าระดับหนึ่งใช่ไหมฮะดีกว่าระดับหนึ่งหน่อยนึง ดังนั้น เอาจริงๆเลยนะเวลาประเมินทักษะพนักงานนะประเมินระดับสองเลยดีกว่า ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะคือเข้ามาทำสมมติเข้ามาทำงานใหม่ใช่ไหมฮะ หยอดระดับหนึ่งไปเลย แล้วพอใกล้ๆจะครบทดลองงานสมมติเจ็ดสิบห้าวันหรือเก้าสิบวันเนี่ยประเมินระดับสองเลย ถ้าสองไม่ผ่านก็ได้หนึ่งไงฮะ ถูกต้องไหมฮะเพราะสองคือมันอ่อนกว่าหนึ่งอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่ พอจะประเมินสามเนี่ยต้องได้สองก่อนนะ จึงประเมินสามประเมินสี่ต้องได้ต้องสามได้สามก่อนนะ ได้สามแปลว่าได้สองแล้วนะลักษณะนี้ครับ โอเคไหมครับ อ่ะอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ให้เขียน proficiency level เนี่ยให้มัน ท้าทายนิดนึง ให้มันท้าทายนิดนึง ธรรมดาแล้วจะเป็นแบบนี้ ธรรมดาแล้วระดับ สี่ เนี่ย ทำงานโดยใช้ทักษะเรื่องนั้นได้ดี และสอนอื่นได้ด้วย แต่ในความเป็นจริงคนที่มีทักษะระดับ สี่ คือคนที่ทำงานประมาณ สอง ปีหรือ สาม ปีเนี่ย ไม่ใช่แค่ทำงานในเรื่องนั้นได้ดีหรอก อาจจะต้องแก้ไขปัญหาได้ดีด้วย อาจจะต้องทำ work improvement ได้ดีด้วย ใช่ไหมครับ ทำงานในหน้าที่ของตัวเองได้ดีแน่ๆทำความสะอาดเครื่องจักรในหน้าที่ตัวเองได้ดีแต่ต้องทำ work improvement กับเรื่องเครื่องจักรได้ สามารถรับมอบหมายงานจากหัวหน้าไปทำได้ สามารถสอนคนอื่นได้ด้วยสามารถไป lead ทีมได้ด้วยอย่างเงี้ย มันควรต้องหลายสิ่งนิดนึงนะฮะ เพราะอะไรเพราะว่า proficiency level เนี่ยมันจะบอกเลยอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับผู้บริหารถามว่า เนี่ย ในองค์กรเราเนี่ย เราอยากให้พนักงานเนี่ย ประสบการณ์ประมาณปีหนึ่งเนี่ย ไม่เกินสองปีเนี่ยทำ ทำงานได้ประมาณไหน นี่คือคำตอบ proficiency level นี่คือคำตอบเลยครับ โอเคไหมครับ competency ก็มีระบบเนี้ย competency ก็มี proficiency level เหมือนกัน มันก็บอกเรื่องเดียวกันอ่ะสมมตินะฮะ คนที่ มีประสบการณ์ประมาณสักไม่เกินสองปีก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยที่สุดต้องมีทักษะระดับสาม แล้วในแต่ละทักษะจะต้องทำได้ประมาณไหนนี่คือคำตอบ ทำได้ประมาณว่าทำงานตามทักษะนั้นโดยมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง แนะนำขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานกับน้องใหม่กับพนักงานใหม่ได้ วิเคราะห์แก้ไขปัญหาเบื้องต้นภายในหน่วยงานได้ปรับปรุงงานตามที่มอบหมายได้แต่สอนคนอื่นยังไม่ได้ ให้ทรงมันเป็นแบบนี้ โอเคไหมครับให้ทรงมันเป็นแบบนี้ อ่ะ เราจะใช้ ตัวอย่างอันนี้นะครับ ในการฝึกปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับอ่ะมีข้อสงสัยไหม ก่อนที่ผมจะไปต่อ เดี๋ยวผมจะให้ท่านลองทำ
อาจารย์ครับ ในส่วนของการทำตารางตัว วิธีครับอาจารย์
อืม
ที่ผมเคยเห็นที่เป็นตัวอย่างครับ อ่าฝั่งฝั่งด้านซ้ายอาจจะ ฝั่งด้านซ้ายบางบางบริษัทก็จะเอาเป็นชื่อหัวข้อของทักษะฝั่งด้านขวาค่อยเป็นชื่อของพนักงาน
ไม่เป็นไร
หรือว่าก็รับไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหา แล้วแต่สะดวก ครับ หลาย ๆ องค์กรก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ฝั่งด้านซ้ายอ่ะ เอางี้ ดูภาพนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายของเขาเนี่ย เขาเรียงรายการทักษะลงมา ส่วนด้านขวาเนี่ยเรียงชื่อคนเข้าไป